สวัสดีครับ มาพบกับรายการเรื่องเล่าชาวลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมา วิพากษ์วิจารณ์บอลคู่ ตีสองของคืนนี้ครับ ก็คือคู่แมนยูกับคริสตัลพาเลซ ซึ่งจะแข่งกันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ แมนยูเนี่ย ฟอร์มหลังก็ ชนะเบอร์ลี่มา หนึ่งศูนย์ นะครับ ตัว ในสต็อกก็มีเพียบไม่ว่าอามัดดิยาโล ไทเรลมาเลเซีย ลุคชอ อาวาน อารอนวัน บิซาก้า ลิซานโดมาติเนส ทอมฮีตัน อย่างไรก็ตามเจ้าบ้านเนี่ย ก็ต้อง rotation บ้างครับ เป็นบางจุด โดยโดยจะใช้นายทวาร อะไรบายินดี้ลงเข้าเสา เช่นเดียวของกองกลางนะอาจจะใช้ โซฟิยานอาราบัตลงจับคู่กับสกอตแม็กโทมิเน ขณะที่แนวรุกเตรียมส่งอเล ฮานโดรกานาโช เล่นคู่กับ บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ และฮันนิบาล โดยที่มีรัสมุสฮอยลุนเป็นหน้าตัวเป้า เกมนี้แมนยูก็ มีความพร้อม น่าจะ น่าจะ มีสกอร์ที่ดีนะครับ ส่วนทีมเยือนคริสตัลพาเลซบุกมา แบบมีแข้งเจ็บเยอะแยะครับ ไม่ว่าเป็นมาติอุสฟรังซา เจฟเฟอร์สันเลอมา เจียมทอมกิน มิเชลโอลิเซ่ โนรูอามาดา ส่วนการจัดทัพน่าจะส่งชุดใหญ่เป็นหลักครับ เขาคงจะปรับแค่ในประตูดีเนเดสันลงเฝ้าเสาบ้าง ขณะที่กำลังหลักของอย่างเจฟฟรีย์ชุป อาเบเรจี อาเซ่ รักชักกี้ และก็ชอนฟิลิปมาเตต้าเนี่ย ก็ยังเป็นความหวังในแดนหน้าเหมือนเดิมนะครับ แมนยูเนี่ย ชนะเบอร์ลี่มาก็จริง แต่ว่าฟอร์มยังไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ ภาพรวมก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับ เมื่อ เอ่อ เมื่อแพ้ถึง สามสี่ จาก เกมหลัง ทุกรายการที่ผ่านมานะครับ รวมทั้งเกมเหย้าในช่วงที่ผ่านมาด้วย ก็ คงจะลุ้นคืนนี้หืดขึ้นคอ ในการเอาชนะ ปีศาจแดงก็คงจะมีการ rotation นักเตะ ซึ่งไม่แปลกชาวบ้านยังลงสนามได้ผลงานที่ เอ่อยังไม่ดี ยังไม่ประทับใจ ขณะที่พาเลซอาจจะเก็บขอเก็บแค่แต้มเดียวจากสองแมตช์ล่าสุด แต่ตอนนี้พลาดท่าออกนอกบ้านจากสามเกมแรก และก็เชื่อว่าจะเน้นรับและก็โต้สวนกลับนะครับ เป็นเกมของพาเลซน่าจะมีปัญหาสำหรับแนวรุกแมนยูที่ยังเดินเกมติดขัดเนี่ย ปูมหลังเนี่ยที่เคยอยู่เล่นในเอฟเอฟฟอร์ดเนี่ย บทสรุปเนี่ย น่าจะเป็น แมนยู เบียดชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ ดังนั้น คิดว่า ในคืนนี้ แฟนปีศาจแดงคงจะได้เฮกันอีกเพราะว่า ถึงจะจัดผู้เล่นตัวสำรองลงแต่ว่าผู้เล่นตัวสำรองแต่ละคนก็ คงต้องพยายามเล่นเต็มที่ เพื่อกู้ศักดิ์ศรีคืนมาหลังจากที่เกมที่ผ่านมาเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้ลูกหนึ่งซึ่ง ทำให้มีกำลังใจขึ้นมานะครับ คู่นี้ก็ฟันธงว่าแมนยูจะชนะประมาณหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อไปก็มาดูข่าวของลิเวอร์พูลเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเกร็ดของลิเวอร์พูลเล็กๆน้อยๆ กับว่าจะหาตัวแทนโมฮัมหมัดซาโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ย เป็นใครบ้างนะครับ ลิเวอร์พูลก็เล็งไปที่เอ่อ เอ่อกอง ปีกของปีกของเรอัลมาดริดนะครับปีกเรอัลมาดริด ก็คือโรดิโก้โกเอส ปีกทางด้านขวาของเรอัลมาดริด จะมาเป็นตัวแทนของโมฮัมหมัดซาลาห์ในอนาคต <coughs> เพราะว่าอัลติฮัดเนี่ยของซาอุเนี่ย ก็พยายามล่าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของหงแดงตลอดครับ เชื่อว่าถ้า สโมสรหงแดงเนี่ย ซัมเมอร์หน้าเนี่ย หรือว่าซัมเมอร์ที่จะถึงเนี่ย ก็คงต้อง ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่านักเตะก็ เชื่อว่าอยากจะย้ายเหมือนกันนะครับ คงจะมีข้อเสนอเข้ามาที่ยากแต่ปฏิเสธได้ นะครับลิเวอร์พูลก็ต้องเตรียมตัวหา ตัวริมเส้น มาแทนซาร่า แล้วก็สื่อของสเปนก็รายงานว่าราชันชุดขาวก็มีท่าทางที่จะปล่อยดาวเตะรายนี้ไปนะครับเพราะว่า เอ่อก็ ตกเป็นตัวสำรองของวินิซิอุสจูเนียร์และมีโอกาสที่ลงสนามไม่มาก เพราะว่าถ้าเกิดคีเลียน เอ็มบัปเป้ย้ายมาเนี่ยก็โอกาสคงจะน้อย อย่างไรก็ตามผมว่าค่าตัวเนี่ยน่าจะเกินร้อยล้านยูโรนะครับเพราะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยมองว่าโรดิโก้เนี่ยก็เป็นนักเตะดาวรุ่ง ที่มีมูลค่าสูงเหมือนกันนะครับ และคนหนึ่งก็เป็น นักเตะของ ทาง ทางของ นักเตะของเอซีมิลานนะครับ นักเตะของเอซีมิลาน ลิเวอร์พูลก็สนใจตัวนี้อยู่เหมือนกันซึ่ง ไม่แน่ใจว่า ซัมเมอร์หน้าเนี่ย จะมีใน list รายชื่อไหม ก็คือ เอ่อ เลอาครับเลอาของทางมิลาน ซึ่งลิเวอร์พูลก็ต้องมองหาตัวแทนตัวแทนนะครับ หลายหลายคน เพื่อมาแทนโมฮาเหม็ดซาลาห์ ทางด้านลีรอยซาเน่นั้นของบาเยิร์นนั้นก็ตอนนี้ก็ ยังไม่แน่นอนว่า จะย้ายมาหรือเปล่า เพราะว่าบาเยิร์นก็ ยังต้องการทำ อันดับในลีกและก็ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งเสริมนักเตะไป หลายคน นะครับ เอ่อ ก็คอยลุ้นคอยดูกัน ต่อไปใน ในแมตช์ข้างหน้านะครับว่า ซาร่าจะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องแล้วก็ จะย้ายไปอยู่อัลติฮัด หรือทีมไหนในซาอุ นะครับ คลิปนี้ก็ ทำคลิปไว้เท่านี้ โอกาสหน้าค่อยมาเจอกันใหม่ ขอให้ทุกท่านโชคดีช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำทีม เอ่อทำ YouTube ของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ